เครื่องบินฝึกและสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ดอเนีย ดัสซอลอัลฟาเจ็ตรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องบินสองที่นั่งแบบนั่งเรียงในแนวตั้ง ตันเดม ที่ออกแบบให้มีโครงสร้างอากาศยานเรียบง่ายแต่ทนทาน โดยโครงสร้างหลักทำจากวัสดุโลหะผสมที่เน้นความแข็งแรงกับน้ำหนักต่ำ ปีกเป็นแบบปีกตรงมีพื้นที่ติดตั้ง part ภายนอก Hard Point จำนวน สี่ จุดที่ปีกและ หนึ่ง จุดใต้ลำตัวสำหรับภาระกลางลำตัวทำให้สามารถติดตั้งอาวุธและถังเชื้อเพลิงเสริมได้ตามภารกิจ สัดส่วนและรูปทรงอากาศพลศาสตร์ได้รับการออกแบบตามกฎ Area Rule เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการบินในย่านความเร็วสูงโดยยังคงการควบคุมที่ดีในความเร็วต่ำ ระบบควบคุมการบินเป็นแบบกลไกผสมระบบไฮดรอลิกให้ความรู้สึกการควบคุมที่เหมาะกับการฝึกและงานโจมตีเบาๆ ขุมกำลังเครื่องบินโดยทั่วไปเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ เอส เอ็น อี ซี เอ็ม เอ Turbomeca Larzac รุ่น ศูนย์สี่ ซีรีส์ แต่ละเครื่องมีแรงขับระดับประมาณ สามพัน ปอนด์ทำให้ Alpha Jet มีอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดใกล้เคียง ศูนย์จุดเก้า เมตรในหลายการยกเครื่องและมีเพดานบินทำการสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ห้าหมื่น ฟุต น้ำหนักการขึ้นบินปกติอยู่ในช่วงประมาณ หกถึงหกจุดห้า ตัน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ ปอนด์ ขึ้นอยู่กับภาระและการติดตั้งอาวุธ ถังเชื้อเพลิงเสริม ระยะทำการพื้นฐานของรุ่นมาตรฐานอยู่ราวเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ไมล์ทะเลเมื่อรวมถังเชื้อเพลิงภายนอกตามการกำหนดค่าที่แตกต่างกัน ระบบเชื้อเพลิงออกแบบให้รองรับภารกิจยาวด้วยถังเชื้อเพลิงภายในและจุดต่อสำหรับถังเสริมใต้ปีก ระบบจ่ายเชื้อเพลิงมีมาตรการป้องกันความเสียหายและการรั่วไหลตามมาตรฐานทหาร รวมทั้งมีระบบระบายความร้อนและสูบน้ำเชื้อเพลิงที่ออกแบบมาให้รองรับการบินจราจรสูง ไฮ จี ในการฝึกยุทธวิธีส่วนระบบไอเสียและการจัดการความร้อนได้รับการวางทางเดินที่ช่วยลดลายนิ้วมือความร้อนต่อโครงสร้างและอุปกรณ์สำคัญ อ้างอิงสเปคทั่วไปและขนาดของอากาศยาน ห้องนักบินเป็นแบบบรรยากาศปรับความดันสำหรับการฝึกระยะไกล ทั้งที่นั่งนักบินหน้าและหลังติดตั้งระบบดีดตัวแบบเครื่องยนต์ Ejection Seat เพื่อความปลอดภัยในการฝึกบอร์ดหน้าปัดของรุ่นคลาสสิกเดิมมีเครื่องมืออนาล็อกผสมกับเรดาร์และอุปกรณ์นำร่องพื้นฐาน แต่ Alpha Jet ที่ผ่านการปรับปรุงในโครงการ Modernize ในปีหลังๆได้รับการติดตั้ง cockpit แบบ Glass Cockpit เอช ยู ดี เอช โอ ที เอ เอส Hand on Throttle and Stick ระบบนำร่อง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ระบบบันทึกภารกิจและอุปกรณ์สื่อสารและ Data Link เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกับเครื่องบินและศูนย์บัญชาการสมัยใหม่ได้ ทำให้อากาศยานเหมาะทั้งงานฝึกนักบินระดับสูงและภารกิจโจมตี ลาดตระเวนเบาๆในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า หลายกองทัพเลือกแพ็กเกจอัปเกรดนี้เพื่อต่ออายุฝูง ระบบไฟฟ้าไฮดรอลิกและระบบช่วยเหลืออื่น ๆ ถูกจัดวางในห้องอุปกรณ์ใต้ลำตัวและถังส่วนหน้าตามมาตรฐานการบำรุงรักษาในสนาม ชุดปั๊มไฮดรอลิกให้แรงดันสำรองสำหรับการใช้งานระบบ control พื้นผิว ปีกและระบบล้อชุดยกตัวระบบไฟฟ้าทำงานร่วมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากเครื่องยนต์ทั้งสองฝั่ง พร้อมแบตเตอรี่สำรองสำหรับการสตาร์ทและการใช้งานกรณีฉุกเฉิน ระบบออกซิเจน และระบบทำความเย็น ทำความร้อนของห้องนักบินช่วยให้การฝึกในระดับความสูงต่างๆ เป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่กระทบสภาพร่างกายนักบิน อาวุธและความสามารถทางยุทธวิธีอัลฟาเจ็ตสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งจรวดนำทางแบบไม่มีระบบนำทาง สต็อกอาวุธแบบยิงถล่ม ป้อมปืนแบบเพาะอดขนาด สามสิบ มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร บนจุดยึดกลางลำตัวและยิงด้วยแกนจุดแข็งสำหรับอาวุธนำสมัยขึ้นกับการติดตั้งระบบควบคุมการยิง หลังการปรับปรุงมักจะมีการเพิ่มความสามารถในการใช้เรดาร์นำเป้า ระบบเลเซอร์เล็งเป้า และการเชื่อมโยงข้อมูลกับเป้าหมายภายนอก ซึ่งขยายขอบเขตภารกิจจากเพียงเครื่องฝึกเป็นแพลตฟอร์มสนับสนุนทางอากาศระดับเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่การใช้งานจริง Alpha Jet ยังคงได้รับความนิยมจากกองทัพที่ต้องการเครื่องฝึกขั้นสูงที่มีความสามารถโจมตีรองรับได้ในตัวเดียวกัน โดยการอัปเกรดอิเล็กทรอนิกส์และระบบภารกิจทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีความเกี่ยวข้องในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งในบทบาทฝึกนักบินขั้นสูงการสาธิตการบิน และภารกิจสนับสนุนทางอากาศระดับเบา ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าแนวทางซ่อมบำรุงและ modernize สามารถยืดอายุใช้งานของเครื่องบินคลาสสิกได้อย่างคุ้มค่า ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนสคริปต์วิดีโอภาษาไทย ห้า นาทีสำหรับ YouTube จากบทความนี้หรือจัดทำตารางสเปคเชิงเทคนิคแบบสั้นให้ใช้ในคำบรรยายวิดีโอได้ทันที